นี่ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้นเนี่ยยังไม่ได้พักผ่อนเลยใช่ไหม
ค่ะคุณนา
งั้นอาว่านะ กลับบ้านไปพักเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณนาหนูยังไหวค่ะ
ปากเราอ่ะบอกว่าไม่เป็นไรแต่หน้าเราเนี่ยสิมันไม่ได้เลยนะ ทั้งเครียดทั้งเพลีย เรื่องกวินอาสัญญานะ ว่าอาจจะจัดการให้กวินเนี่ย ไม่มาสร้างปัญหาให้หนูอีก
ถึงคุณกวินเขาไม่ทำงานที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็หาทางมากวนหนูได้อยู่ดีอะค่ะ เอาเป็นว่าวันหลังหนูจะระมัดระวังตัวให้มากกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะคะคุณนา
โอ้ระวัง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  เป็นอะไรเนี่ยฮะหน้ามืดเหรอ มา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  มานั่งพักก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน เป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ หน้ามืดหรือเปล่า โอ้ มีไข้ด้วย ไหวไหมเนี่ยนาบี
ไปค่ะ
เธอรออยู่แถวนี้แหละ ฉันแค่เอาชาไปให้พี่เชษฐ์
สวัสดีค่ะคุณวีรนาถ
พี่เชษฐ์อยู่แถวไหนเหรอ
คุณคุ้นว่าน่าจะอยู่โซน วี ไอ พี นะคะ
อุ้ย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 คุณผู้ชายหล่อล่ำทะลุเสื้อท่านนี้ค่ะ คืนนี้เงงเหงาไหมคะ
ผมต้องทำงาน
โถถึงคุณเหงานะคะ คืนนี้ DUBAI CLUB ของเราก็ไม่มีสาวๆไว้คอยบริการคุณหรอกค่ะ ขนาดเจ้าที่ที่นี่นะคะ อย่างเจ๊จูจูยังโดนเรียกไปเรียกมาเรียกมาเรียกไปเรียกต้องหลายรอบแน่ น่ารัก ไปแล้วค่ะ
นาบี นาบี กินยาซะก่อนนะ ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดใช้เดี๋ยวนาบีนอนพักที่นี่ก่อนนะ เรื่องงานอย่าไปห่วงอะไรมากเดี๋ยวจะเป็นลมไปซะอีกนะ
ขอโทษคุณนาด้วยนะคะที่ทำให้เป็นห่วง แต่ว่าหนูดีขึ้นแล้วจริงๆค่ะเดี๋ยวหนูไปทำงานดีกว่านะคะ
ไม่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 ได้เรื่องงานเนี่ยอย่าไปสนใจมากและอย่าดื้อเชื่ออา นอนพักผ่อนก่อน
คุณนาค่ะ
ไม่ไม่ต้องอย่าดื้อกับอานะ นอนพักผ่อนก่อนจะได้ดีขึ้น งานมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอกนี่นะ แล้วเราอ่ะ ไม่ต้องคิดมากนะ อาสัญญาว่าอาจะดูแลหนู ไม่ให้ใครมาทำร้ายหนูอีก
ขอบคุณนะคะคุณพิเชษชัย
เลิกพูดคำว่าขอบคุณได้แล้วนะ แล้วต่อไปเนี้ยเธอต้องดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะ อย่าห่วงแต่งาน และต่อไปเนี้ยเธอต้องพักผ่อนให้มากกว่านี้นะเธอน่ะไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วนะ ยังมีลูกในท้องอีกคน
ค่ะ รินจะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
อืม ส่วนเรื่องลูกอะนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะช่วยเธอดูแลอีกคน
จะแย่งของของฉันทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช่ไหม
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน